ได้ทั่วไปบ่
อันนี้มันข้ามได้ทั่วไปแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็คือ มันเป็นสะพานที่ว่าจะมุ่งหน้าเขาไปสู่อ้อมน้อยนะสายสี่สายห้า ก็คือแม่นบ่ล่ะ
แม่น
บอกเลยว่าสะดวกสบายแฮงปั๊มนี่มีทุกอย่าง
มีครบบ่
มีครบทุกวงจร ร้านกาแฟคักบ่ สะดวกสบายจอดรถจอดรางเจ้าเบิ่งเนี่ย
สะดวกสบายถ้าบ้านเฮามีแนวนี้ดีเด้
และรถเขาจอดจังซี่เจ้าสิเสียบ่ล่ะ
บ่น่าเสียดอก
นั่นนี่เนาะ เพราะหยังเพราะว่าส่วน สบายดีพี่น้องเอ๋ยผมพ่อครับบ่าวแนวพระไรก็ครับผมสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยแหละกับฝั่งลาวเนาะมื้อนี้บ่าวแนวกับผมมีอย่างหลายพี่น้องทุกคนกล่าว เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่บ่าวแนวอยากให้ทุกคนมา เห็นช่วงเวลาค่ำคืนของเมืองไทยนะอยู่ที่เขตแถวนี่แหละพี่น้องนครปฐมแต่กับมื้อนี้ก็ได้พาหนุ่มลาวมาทุกคนเดียวบ่าวแนวจะไปหาเพื่อนกันเลยนะทุกคนไปกันเพื่อเพราะว่าเพื่อนนี่น้อยนักที่จะออกมาคืนนะแต่ว่าเพื่อนออกมาเมื่อนั้นก็เลยเกิดการติดใจวันนี้ก็เลยพามาอีกเอาทุกคนสบายดีมาคุ้งสบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี
เป็นได้มือออกมาเมื่อนั้นคือจะว่าอยากออกมาเลยบาดนี้รู้สึกจังไง
รู้สึกว่า มีความตื่นตาตื่นใจนะแบบ คันออกมามันก็สิอีกเป็นอีกโลกหนึ่งอะนะ
เป็นอีกโลกนึงเลยบ่
แม่นนะ
เจ้าสังเกตเบิ่งนะมาคุ้งนะเบิ่งแน่
เออ
ยามคืนมันคือซ้ำยังเว้นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
คือจะว่าเหมือนอีกโลกนึงเนาะ
แม่นแม่นแม่นคือมันสิเป็นแบบว่า กลางเว็นนี่ ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่ากลางคืนก็สิเป็นแบบไฟแสงสีเป็นอิหยัง แบบมันก็สิมีความอันนี้แน่นะ เอาง่ายๆกัน
บอกว่า เจ้าเห็นบ่ เจ้าเรียกว่าเจ้าเห็นสะพานบ่ เนี่ยสะพานเจ้าเห็นบ่
สะพาน
มันก็เป็นสีเหลืองมันความแตกต่างเลย
ความแตกต่างเพราะว่า
แม่น
อันนี้น่าสิเป็นสะพาน ข้ามได้ทั่วไปบ่
อันนี้มันข้ามได้ทั่วไปแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็คือมันเป็นสะพานที่ว่าจะมุ่งหน้าเขาไปสู่อ้อมน้อยนะสายสี่สายห้า
อ๋อ อ๋อ
ก็คือเส้นนี้ มันจะเป็นอันนี้จะสุดสายเลยนะบอกงนะจะไปถึงถนนเพชรเกษมถึงจะเปลี่ยนไปอีกสีหนึ่ง
อ๋อคือเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่น
จะเปลี่ยนไปเป็นสีปกติ แม่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
อ๋อบอกง่ายๆแบ่ง
แต่
เป็นพื้นที่
แม่น แต่ว่ามือนี่บ่าวแนวนี่อยากพาบ่าวคุ้งเนี่ยมาเบิ่ง ปั๊ม ของเมืองไทยของคนไทยแม่นปั๊มน้ำมัน
อ๋อ
ปั๊มแม่ปั๊มน้ำมันนี่แม่
ปั๊มน้ำมัน
แม่น
โอ้มันเป็นจั่งใด
อยากพาเจ้ามาเบิ่ง มันมีความแตกต่างกันหมดนั่นแหละเขาอยากพาเจ้ามาเบิ่งไง
มันคือบ้านเราอยู่บ่มันคือบ้าน
ว่าเจ้าสีคิดเห็นจังใดกับเหตุการณ์เหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นที่ข้อยกำลังจะพาเจ้าไปเนี่ย เพราะว่ามันเป็นปั๊มที่ว่า น่าจะเปิด24 ชั่วโมง
ว่า หยอดเหรียญบ่
บ่มีหยอดเหรียญมีพนักงานข้างในเลย
พนักงาน
ปั๊มใหญ่เลยว่า อยู่ลาวนี่อันนี้คนอยู่ก็อย่างนะอยู่ลาวบ่แน่ใจว่ามีใหญ่สำนี้หรือบ่และเขาอยากให้เจ้าเห็นความสะดวกสบาย ปั๊มนี่นะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยไป
ไป
ออกไป
เบิ่งเอา
ແລ້ວເຈົ້າຊິບອກວ່າ ໂອ້ ມັນແມ່ນບໍ່ ເຈົ້າຊິວ່າເດ້ ແມ່ນບໍ່ລະ?
ແມ່ນໆ.
ບອກເລີຍວ່າສະດວກສະບາຍແຮງ ປ້ຳນີ້ມີທຸກຢ່າງ. ມີຄົບ ຄົບວົງຈອນ ຮ້ານກາຟົງກາແຟ ຮ້ານນັ້ນຊິວ ເຊື່ອບໍ່? ເຈົ້າເຊື່ອຢູ່ບໍ່? ເຊື່ອຢູ່ບໍ່?
ມັນຄືຊິມີຄົບ ມັນເປັນปั๊มน้ำมันເດ້ ມັນບໍ່ແມ່ນຄາເຟເດ້ ມັນຈັ່ງຊິມີຄົບປານນັ້ນ.
ແຕ່ວ່າມັນມີຄົບແລ້ວຕິ.
ອໍ
ນີ້ໄງ ບ່າວກຸ້ງ ນີ້ໄງ ນີ້.
ໂອ້
ໂອ້
ແບບສະຫວ່າງສົດໃສດີວ່ະ.
ເປັນໃດ ເຊື່ອຂ້ອຍຍັງບັດ ອັນນີ້ຄື
ພະນັກງານເພິ່ນກໍດີເນາະ.
ແມ່ນ ເຈົ້າເບິ່ງ ສັງເກດເບິ່ງລົດນະ ລົດຈະຫຼາຍເປັນພິເສດ ເພາະວ່າປ້ຳນີ້ມັນຢູ່
ລົດຈອດໄດ້ເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ມັນຢູ່ຕິດຖະໜົນ ສັງເກດເບິ່ງ ບ່າວກຸ້ງ ນີ້ແຫຼະຄືຄວາມສະດວກສະບາຍນະ.
ມີຮ້ານກັບເຂົ້າ
ມີທຸກຢ່າງນະ ບ່າວກຸ້ງນະ ສັງເກດເບິ່ງ ສະອອນບໍ່?
ສະອອນ ສະອອນ ມີ KFC ນຳພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ໄງ ຂ້ອຍຍັງບອກວ່າມັນສຸດຍອດ ມີທຸກຢ່າງວ່າ ນີ້
ທຸກຢ່າງເນາະ.
ເຊວົງເຊເວັ່ນ ມີໝົດ.
ເຊເວັ່ນ ເຊເວັ່ນ ມີຄົບ.
ໄປ ຍ່າງມາພີ້ ຂ້ອຍວ່າຍ່າງໄປເບິ່ງໃກ້ໆເບິ່ງນະ ດຽວເຈົ້າຊິບໍ່ເຊື່ອ ດຽວຊິວ່າຂ້ອຍຊິຕົວະເຈົ້າອີກ ເນຍ ມັນກໍວ່າດຽວຍ່າງໄປເບິ່ງພຸ້ນ ສຸດຊອຍເລີຍພຸ້ນແຫຼະ ຍ່າງໄປເບິ່ງເນຍ ເຈົ້າເບິ່ງຕິລະ ຄັກບໍ່?
ຄັກ ຄັກ ຄັກ.
ໃຈ ປ້ຳແບບນີ້ຄັກບໍ່? ສະດວກສະບາຍ ຈອດລົດຈອດລາງ ເຈົ້າເບິ່ງແດ່.
ຖ້າບ້ານເຮົາມີແນວນີ້ດີເດ້.
ແລະລົດເຂົາຈອດຈັ່ງຊີ້ ເຈົ້າວ່າຊິເສຍບໍ່ລະ?
ບໍ່ໜ້າເສຍ.
ນັ້ນ ເຫັນບໍ່? ເພາະຫຍັງ? ເພາະວ່າສ່ວນໃຫຍ່ເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ຄ່ອຍລັກກັນນະ. ໜ້ອຍນັກ ແຕ່ວ່ານອກຈາກມັນເກີດແບບລັກກໍລັກໃນສະຖານທີ່ທີ່ແບບແອອັດ ຫຼືວ່າບໍ່ແມ່ນແອອັດ ສະຖານທີ່ທີ່ແບບຄົນມັນບໍ່ຫຼາຍ.
ອໍ ແບບທີ່ອັບ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຈອດຈັ່ງຊີ້ໄດ້ເລີຍນະ ເຈົ້າໄປເປັນຊົ່ວໂມງ 2 ຊົ່ວໂມງກໍບໍ່ເສຍນະ. ແປກໃຈບໍ່?
ກໍແປກໃຈຢູ່.
ກໍຄືທີ່ເຈົ້າບອກແຫຼະ ຕອນນັ້ນທີ່ເຈົ້າເວົ້າ ຖ້າແມ່ນຈອດຢູ່ບ້ານເຮົາເປັນໃດ?
ແມ່ນໆ.
ຍັງບໍ່ພໍຮອດໃນນັ້ນເນາະ.
ບໍ່ທັນໄດ້ຈ່າຍຮອດເງິນຊ້ຳ.
ໄປຊື້ເຂົ້າບໍ່ທັນພໍຈ່າຍເງິນ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ອັນນີ້ໃຫ້ມາເບິ່ງ ເບິ່ງເດ້ ເນຍ ມັນມີກົດລະບຽບອີກນະ ເຈົ້າອ່ານເບິ່ງຕິລະ ຫ້າມຈອດລົດ ຫ້າມຈອດກໍຄືຈອດບ່ອນນັ້ນເດ້ ກໍຄືບ່ອນລົດຂອງບ່ອນຈະເຂົ້າມາໄດ້ບໍ່ກຸ້ງ? ມີຄວາມຊັດເຈນບໍ່? ເຊເວັ່ນມີຄວາມຊັດເຈນບໍ່?
ມີຄວາມຊັດເຈນ.
ເນຍ ເຂົາຂຽນບໍ່? ຫ້າມຈອດລົດ ເນຍ ทิ้งไว้เนี่ย โดยเด็ดขาด โดยท่านไม่ได้อยู่ในสถานที่ ກໍຄືເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນພື້ນທີ່ນີ້ນະ. ຖ້າຝ່າຝືນນີ້ ມີຫຍັງ ມີຄ່າຈອດເນຍ ເລີ່ມຕົ້ນແຄ່ 50 ບາດ ຊົ່ວໂມງແລກນະ 50 ບາດ ຊົ່ວໂມງທີສອງ 100 ມັນມີຄວາມຊັດເຈນໝົດທຸກຢ່າງນະ
ຊັດເຈນເນາະ.
ຖ້າເຮັດຜິດກໍຄືໂດນ.
ແມ່ນ.
ຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ຢາກເຮັດຜິດ ເຮົາກໍເຫັນເຮົາກໍຢຸດແຄ່ນັ້ນເອງ ໄປ.
ສະດວກສະບາຍເນາະ.
ຄວາມສະດວກສະບາຍ ໄປໄດ້ເຊເວັ່ນເບິ່ງ ຕີຕາ ຕີຕາເດີ.
ເຂົ້າກໍໄດ້ ໄປທາງພຸ້ນກໍໄດ້. ໂອ້ ມີຕູ້
ມີເບິດ
ກົດເງິນນຳເນາະ.
ຢູ່ນີ້ມີເບິດນະ ບ່າວກຸ້ງນະ. ຄັກບໍ່?
ຄັກໆໆໆ ບ້ານເຮົາ.
ຖ້າວ່າສົມມຸດຕົວຢ່າງເນາະ ບ້ານເຮົາທີ່ເຈົ້າເຄີຍຢູ່ເນາະ ທີ່ເຈົ້າເຄີຍໃສ່ໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວ ຫາບ່ອນເຕີມນ້ຳມັນມີບໍ່?
ໂອ້ ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ.
ຂ້ອຍຖາມແດ່.
ຖ້າເລີຍ 4 ທຸ່ມໄປແລ້ວ ຖ້າເລີຍ 2 ທຸ່ມໄປແລ້ວ ຊິບໍ່ມີເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ມີບໍ່ແບບນີ້? ຫາບ່ອນເຕີມນ້ຳມັນແບບນີ້ມີບໍ່? ຂ້ອຍຖາມແດ່.
ແຖວບ້ານຂ້ອຍອະບໍ່ມີ ແຕ່ຖ້າເຂດໃນເມືອງນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າ.
ເຂດໃນເມືອງກໍບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ຂ້ອຍເຄີຍຢູ່ວຽງຈັນມາກ່ອນ ຕອນນັ້ນຂ້ອຍໄປທ່ຽວກັບໝູ່ຂ້ອຍນະ ຕີ 2 ປ້ຳປິດເບິດ ນ້ຳມັນຊິເບິດ ຈູງເອົາ.
ຈູງເອົາ.
ເອີ ຄິດເອົາ.
ປ້ຳນ້ອຍກໍບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ. ຈົນໄດ້ຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກຜູ້ທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າໄປທ່ຽວຄືກັນ ກະດູດນ້ຳມັນໃສ່ຈັ່ງມາໄດ້. ນີ້ແຫຼະ
ອັນນີ້ມັນຄວາມແຕກຕ່າງ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານວ່ານ້ຳມົງນ້ຳມັນເບິດ ກໍຄື ມີຄົບເບິດເນາະ.
ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ ແຕ່ກໍມີຄືກັນ ບາງເຂດນອກເກີນໄປນະ ທີ່ປ້ຳບໍ່ໃຫຍ່ກໍມີ ເຂົາເຈົ້າອາດຈະປິດ ແຕ່ວ່າປ້ຳມັນກໍຈະມີເປັນບາງຈຸດ ອາດຈະບໍ່ໄດ້ເປີດທັງເບິດ ກໍແລ້ວແຕ່ວ່າເຈົ້າຂອງປ້ຳເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ແລ້ວແຕ່ຄືກັນ. ແຕ່ວ່າຄັນປ້ຳໃຫຍ່ໆແບບນີ້ແນ່ນອນ ເປີດຈົນແຈ້ງ. ຄັນຢູ່ບ້ານນີ້ ໂອ້ຍ ລຽບຮ້ອຍເນາະ.
ບ້ານ
ໄປຫາຍາກແລ້ວ.
ຫາຍາກ ບໍ່ມີ ບໍ່ມີດອກ.
ບໍ່ມີເລີຍແລ້ວ.
ບໍ່ມີດອກ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍເຫັນ.
ຈູງເອົາແລ້ວເຈົ້າ. ໄປຫຼິ້ນບຸນໄປໄດ້ ເຈົ້າໄປຫຼິ້ນບຸນໄປໄດ້ຈ້ະ.
ໄປຫຼິ້ນບຸນບໍ່ມີ.
ນ້ຳມັນເບິດໄປໄດ້ລະ.
ນ້ຳມັນເບິດກໍຢັນກັນມາ.
ໄປຂໍກັນຕົວະ ຢັນແລ້ວກໍຂໍເຮືອນຂໍຊານເຂົາຕົວະ ເນາະ. ໂອ້ ເຈົ້າຍ່າງໄປພຸ້ນ ຂ້ອຍບອກເລີຍວ່າສະດວກສະບາຍແຮງນະ. ເມືອງໄທນີ້ມັນສຸດຍອດອີ່ຫຼີ ບ່າວກຸ້ງເອີຍ.
ແມ່ນໆ
ນະ ເໝືອນທຸກຄົນນີ້ໃຊ້ຊີວິດຍາມຄືນນີ້ເປັນອີກໂລກໜຶ່ງ ຄືຂ້ອຍເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນໆ.
ມັນມີຄົນໂລກໜຶ່ງໃຊ້ຊີວິດຍາມເວັນ ໂລກໜຶ່ງ
ມີເຄື່ອງຊັກຜ້ານຳພີ່ນ້ອງ.
ມີເບິດ. ຍາມຄືນອີກນະ ນະ ສະດວກສະບາຍບໍ່?
ຂ້ອຍກຳລັງເຫັນຄືກັນເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍກຳລັງເຫັນຄືກັນ. ມີຮ້ານຂາຍຢົງຂາຍຢາຄົບເນາະ.
ໂດບໜາຫຍັງວະ ມັນສຸດຍອດບໍ່ລະເຈົ້າ? ເປັນຕາສະອອນບໍ່?
ຕາສະອອນບໍ່ເນາະ.
ແລ້ວເງິນມັນຊິໄປຢູ່ໃສບ່າວກຸ້ງ? ເງິນເຂົ້າຕະຫຼອດແລ້ວເງິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ນີ້ແຫຼະຄັບ ເມືອງໄທ ຄວາມສະດວກສະບາຍ. ເບິ່ງໃນຮ້ານ ໂອ້ ສວຍໆ ຈັ່ງຊີ້
ຮ້ານຍີ່ປຸ່ນ
ເປີດຕະຫຼອດເລີຍນະ ບ່າວກຸ້ງນະ. ເປີດ ນີ້ມັນສຸດຍອດບໍ່ເຈົ້າວະ?
ແມ່ນໆໆ ດີໆໆ.
ເອົາ ທຸກຄົນກະມື້ນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍດອກ ກະພາເພິ່ນມາ ພາບ່າວກຸ້ງມາເບິ່ງອີກມຸມໜຶ່ງ.
ແມ່ນ.
ໃຫ້ເຫັນອີກມຸມໜຶ່ງວ່າ ເຮີ້ຍ ປ້ຳຢູ່ໄທນີ້ເປີດໃຫ້ບໍລິການຕະຫຼອດນະ.
ແມ່ນໆ.
ແຕ່ວ່າກໍມີແຄ່ມີບາງປ້ຳທີ່ບໍ່ໄດ້ເປີດນະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າສ່ວນໃຫຍ່ທີ່ຂ້ອຍເຄີຍໄດ້ສຳຜັດນີ້ກະຫຼາຍພໍສົມຄວນ. ເຈົ້າກໍເຄີຍເຫັນຕິ?
ແມ່ນ.
ເວລາ ເຮົາອອກ ເວລາແບບເຈົ້າໄປຕໍ່ບັດຕໍ່ຫຍັງ.
ເຄີຍເຫັນ ແມ່ນໆ.
ໄປເຮັດບັດເຮັດຫຍັງແຕ່ກີ້ເນາະ ສະໄໝກ່ອນ.
ແມ່ນໆ.
ກໍອາດຈະໄດ້ເຫັນທີ່ເຂົາຈອດປ້ຳກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ຈອດປ້ຳນອນ.
ແມ່ນ ຈອດປ້ຳນອນ.
ເພາະຫຍັງ? ເພາະວ່າປ້ຳນີ້ຄື เปิดใช้บริการ 24 ชั่วโมงก็มีคือกัน
แม่นๆ
และเพิ่นบ่ได้ห้ามพื้นที่นะ ถ้าว่าเพิ่นห้ามเพิ่นจะเขียนบอกอย่างชัดเจนนะ
แม่นๆ
อันนี้คือความชัดเจนของคนไทยนะ
แม่นๆคือสิถ้าห้ามคือสิบอก
แม่นเฮาสามารถจอดนอนได้เลย
เออ
ถ้าเฮาสมมุติเฮาเดินทางบ่ไหวรู้สึกว่าตัวเองง่วงนอนนี่สามารถจอดนอนได้
แม่นๆดีๆๆๆ
เจ้าว่ามันดีบ่ นี่ไงเห็นบ่พี่น้อง
ดีในความแตกต่างเนาะมันมีความชัดเจน
เจ้านี่ สมมุติเจ้าให้จักเปอร์เซ็นต์
โอ้
100เนี่ยให้จักเปอร์เซ็นต์เลย
ก็
เกี่ยวกับเรื่องของบริการผู้ที่มาใช้บริการความสะดวกสบาย
ความสะดวกสบายนี่บ่ ก็
เกี่ยวกับด้านคมนาคมเกี่ยวกับการขนส่งต่างๆเกี่ยวกับการด้านบริการเนี่ยเจ้าคิดว่าจังได
ข้อยก็ว่า โอ้ยถ้า100นี่ก็99พู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยแม่น 99% พู้นแหละอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็เผื่อไว้เพื่อให้พี่น้องบอกว่า
99% อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนี่ยจ้ะ เพื่อไว้บ่
มันเป็นแนวใดหั้นน่ะ
เอาโอเคทุกคนวันนี้กับผมมีอย่างไรเนาะแค่พาทุกคนมาเบิ่งมุมหนึ่งแล้วกัน
เออมื้อนี้ก็ แม่นๆๆ
ว่าอีกมุมหนึ่งนี่เป็นจังซี่นะ
แม่น
ประเทศไทยเป็นจังซี่นะก็เลย
แม่นๆ
บอกคุ้งเพื่อนก็ยังบอกค่อยได้แบบออกมาหลินมาเที่ยวเต็มที่หรอกทุกคน
บ่ได้บ่ค่อยออกมา
ก็ มีแต่ว่ามาประเทศไทยก็ไม่ได้งานเนาะหาเงินอย่างเดียวทุกคนแต่ว่ามื้อนี้พาเพิ่นมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งให้เห็นอีกโลกอีกโลกหนึ่งก็คือผู้คนใช้ชีวิตยามคืน
แม่นๆๆ แม่นๆโลกกลางคืนโลกกลางคืน
โลกคืนก็ว่าได้โลกคืนเนี่ยบ่แม่นการเที่ยวนะมัน ก็คือเป็นโลกคนที่ใช้ชีวิตยามคืนอีกแบบนึง
แม่นๆแม่น
เฮ็ดงานยามคืน ใช้ชีวิตยามคืนกินยามคืน
แม่นๆ
ยามเว้นนี่นอนนะ
แม่น ยัง
เจ้ามันแปลกใจบ่มันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าแตกต่างเฮาออกไป
ยังเว้นนอน อ๋อ
ยามเว้นนอนยามคืนเฮ็ดงาน
อ๋อ
นะ
เออ
คือช่วงเฮานี่เฮ็ดงานยามเว้นยามคืนเฮานอน
กลางเว็น อ๋อ
มันจะคล้ายๆแบบเป็น โลกคืออยู่ที่แถวหยังก็สหรัฐบ่หรือหยัง
แม่นๆๆๆ
สหรัฐจะยามคืนเขาเจ้านี่จะเป็นยามเว้นเฮา
กลางคืน แม่นๆๆอ๋อ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างสั้นบ่พูดก็คือโลกอีกใบนะมื้อนี้ก็เลยพาบอกคุ้งนี่มาเบิ่งนะทุกคนนะเอาทุกคนคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันอยากให้บอกคุ้งฝากนะบอกคุ้งฝากหยังบ่
อ้าวก่อนอื่นก็ ฝากกดไป ฝากไปกดติดตามเนาะช่องกุ้งวัยรุ่นขายฝันเนาะครับ มื้อนี้ก็บ่าวแนวพามาเลาะอีกเนาะ พามาเลาะเบิ่งปั๊มน้ำมันว่าเจ้าเคยเห็นบ่แบบนั้นแบบนี้นะก็เลยมานำลาวอะนะ
คือไงให้เรียนรู้ซะเนาะ
แม่นๆๆๆเรียนรู้เปิดประสบการณ์ใหม่อะนะ
เรียนรู้เกี่ยวกับเปิดประสบการณ์ใหม่เนาะ เพราะว่าคุ้งนี่เพิ่นกะทุกคนก็อย่าลืมพาไปติดตามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นมือใหม่เพิ่นก็อยากนำเสนอเนาะ
แม่นๆๆๆแม่นๆๆ
เรื่องราวต่างๆให้ทุกคนได้เห็นบ่ว่าจะเป็นการมาอยู่ไทยเพิ่นนี่แหละทุกคนเพิ่นมาอยู่หลายปีแต่ว่าบ่ค่อยได้ออกไปเที่ยว
โอ้มาอยู่หลายปี แม่นๆ
แต่มื้อนี้เพิ่นได้ออกเปิดใจนะเพิ่นเปิดใจมาเล่นมาเที่ยวเพื่อกลับไปสิได้เล่าให้ทุกคนได้ฟังไง
แม่นๆ
บางทีญาติพี่น้องถามว่าไปอยู่ไทยเป็นจังได๋บ่คุ้งเอาเขาเจ้าบ่ได้ไปเจ้าจะตอบเขาได้บ่ขอถามนี่
แม่นๆ
เจ้าจะตอบเขาได้บ่ล่ะถ้าเขาบอกว่า
มันหลายเกินนะมันตอบบ่ได้ก็เลยให้ไปบรรยายไปทาง <coughs> โซเชียลเนาะเพื่อได้
นี่ไง
นั่นนี่
ถ้าเจ้าบ่ได้ไปไสเลยนี่ ญาติพี่น้องถามว่า เอ้า บ่าวกุ้ง เจ้าไปอยู่ไทยเป็นจั่งใด การเป็นอยู่เป็นจั่งใด ก็ตอบเขาบ่ได้ เพราะเจ้าอยู่แค่ในสถานที่เฮ็ดงาน
แม่น
กะลองไปติดตามเพิ่นทุกคน เป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะ เพิ่นกำลังสร้างช่องมานะทุกคนนะ กะยังบ่ทันมีผู้ติดตามหลายนะ กะลองไปติดตามเพิ่นเปิดใจนะทุกคนนะ เพิ่นอยากเล่าเรื่องราวนี่แหละ ประสบการณ์ตัวเองนี่แหละ
แม่น
อยู่ในประเทศไทยเนี่ยให้ทุกคนได้เห็นเนาะ
แม่น แม่น แม่น
มื้อนี้ซุมเฮาสองคนกะประมาณนี้แหละทุกคนนะ
แม่น
อ่ะ วัยรุ่นฝาก
อ่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดติดตามเนาะ ช่องกุ้งวัยรุ่นขายฝันเนาะ ช่องน้องใหม่เนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นสภาพอันนี้แน่เนาะ อาจสิบ่เต็มร้อย แต่ก็มาเพื่อความอยากรู้อยากเห็นนะ ก็เลยออกมานะ เอ้า กะคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้เนาะ เนาะ บ่าวแนวเนาะ
โอเค เอ้า ขอกล่าวคำว่าสบายดีแล้วกัน
สบายดี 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 บ่าวแนว